สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทร์เพ็ญแสงนุ่ม เอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการการจัดการ วันนี้ดิฉันจะมาทำขนมกล้วยค่ะ ใส่มะพร้าวตามด้วยแป้งมันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วตามด้วยกล้วยนะคะ เราก็จะขยำให้เข้ากันค่ะ นวดส่วนผสมทั้งหมดด้วยมือจนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ขยำทุกอย่างจนเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำใบตองที่เตรียมไว้มาห่อนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของขนมค่ะ พับข้างเข้าหากันนะคะ แล้วก็พับมาระหว่างกึ่งกลางค่ะ ต่อไปเราก็จะนำที่พับเสร็จแล้วมานึ่งกันนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ก็จะได้กล้วยที่นึ่งสุกแล้วนะคะ ขนมกล้วยค่ะ